สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พา มาทำลาบหมูทานกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาคั่วพริกก่อนนะคะ นำพริกจินดาแห้งนะคะ สักประมาณ 6-7 เม็ดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครที่ชอบทานพริกขั่ว ก็ ใส่เยอะหน่อย ใครไม่กลัวเผ็ดนะคะ ถ้าใครที่ทานได้น้อยก็ใส่ให้พอหอม หรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้นะคะ แต่ดิฉันนำมาคั่วดีกว่าค่ะ ใครชอบเป็นทอดก็คือทอดได้เลย เนี่ยค่ะ คั่วให้พอสุก ก็จะเป็นแบบนี้ ให้พอหอมนะคะ ให้พอสุกแค่นั้นก็พอค่ะ คั่วแล้วเราก็วางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ มาลวกหมูกันเลย อันนี้น้ำซุปต้มไว้สุกแล้วนะคะ เมื่อกี้ต้มน้ำซุปเอาไว้นะคะ ก็คือ ต้มหมูสามชั้นก็เลยเอาน้ำซุปนี้ มารวนหมูได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมี หมูสับนะคะ หมูสับก็ประมาณ 2 ขีดนะคะ วันนี้จะใช้แค่ 2 ขีดนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ปลายช้อนชาก็พอค่ะ เดี๋ยวจะเค็ม ด้วยไฟกลางนะคะ ใช้น้ำแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ วัตถุดิบที่จะใช้นะคะ จะมี หอมซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวซอยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนเอาไว้โรยหน้า แล้วก็จะมี ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ จะมีข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกป่น 1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา 1ช้อนชานะคะ อันนี้ความเค็มเราก็จะปรุงทีหลังได้นะคะ เมื่อ เราจะใส่หนังหมูด้วยนะคะ อันนี้หมูเริ่มสุกแล้ว เราก็เติมหนังหมูลงไปเลย หนังหมูจะสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็มาทำให้ผ่านความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงในนี้เลยนะคะ เมื่อหมูสุกเราก็พอแล้ว น้ำซุปก็น่าจะพอแล้ว ทำง่ายๆ ทานง่ายๆ พอแล้วค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็เติมไปเลยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็พริกป่น 1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1ช้อนชาก็พอค่ะ นี่ น้ำปลา 1 ช้อนชา เดี๋ยวเค็ม ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่มะนาวลงไป มะนาวอันนี้แช่แข็งเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป ไม่เต็มช่องก็เลยใส่2ก้อน แล้วก็เราก็จะใส่ ผงนัว สัก ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ในส่วนของ พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าซอย พริกชี้ฟ้าเขียวไม่มีสีแดง ก็เลยใส่แต่สีเขียวนะคะ ส่วนพริกขี้หนูสวนเราจะใส่เป็นเม็ดๆนะคะ เผื่อใครไม่ชอบ เผ็ดนะคะ แล้วก็หอมแดงซอย ก็ใช้ประมาณ2หัว เป็นหัวใหญ่นะคะ เป็นหอมมาเลย แล้วก็ผักชีฝรั่ง วันนี้ไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมไม่มี จากนั้นเรานำมาโคเลโคเลเลยค่ะ หน้าตาใช้ได้นะคะ น้ำซุปก็ พอดี ถ้าใครชอบแห้งก็เติมน้อยกว่านี้ได้นะคะ น้ำซุป อันนี้พอดีอยากจะ ให้มีน้ำแฉะๆหน่อยๆนะคะ จากนั้นก็ชิมรสดูเลยค่ะ โอเค เปรี้ยวกำลังดี เราก็ เทใส่จานเลย ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคน ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวกำลังจะสุกนะคะ จะทานเล่นหรือทานเป็นกับแกล้ม หรือจะทานกับข้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก วันนี้ผักเครื่องเคียงของเราก็จะมี แตงกวาลูกเล็กๆเนี่ยกรอบมากเลยนะคะ แล้วก็ จะมีผักแพรวนะคะ อันนี้มะเขือเทศตกแต่งนิดนึง แล้วก็จะมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <laughs> กำลังจะสุกค่ะ เดี๋ยวรอละอุแป๊บหนึ่ง อันนี้ได้แล้วนะคะ ทุกคน ลาบหมูนะคะ สำหรับทานกับข้าวเหนียวนะคะ มื้อเที่ยงอร่อยอร่อยค่ะ แซ่บแซ่บ หากเพื่อนๆถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทานลาบข้าวเหนียวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ